กระเป๋าก็ใบเล็กนะกระเป๋าใบเล็กใส่กระเป๋าใบใหญ่ กระเป๋าใบใหญ่ใส่กระเป๋าใบเล็ก เข้าใจละทำไมผู้หญิงเวลา หาของในกระเป๋าไม่เจอ ขนาดของเราใบเล็กนิดเดียว แหน่ผมฟังมันก็พันกันนะเด้อ พันกันยุ่งเลย โอเคมาแล้ว กว่าจะใส่หูฟังได้ ประมาณสัก2 โลได้มั้งเดินไปเนี่ย น่าจะประมาณ2 โล ผมเดินประจำครับ คนอย่างเฮา ต้องเดินเอา ได้ดูอะไรสวยๆด้วย ร้านค้า ว่า ปิด <laughs> สวยตรงไหน <laughs> โอเค เดี๋ยวข้างหน้าจะมีดอกไม้ดอกไม้สวยดอกไม้สวยริม เขาขายดอกไม้ วันเสาร์อาทิตย์อาจจะเยอะคนเยอะ มาจอดรถกันแล้วก็ซื้อดอกไม้ เนี่ยฮะ ของกรุงเทพเช้าๆก็ต้อง นี่ขนาดจะ9 โมงจะ9 โมงแล้วเนี่ย ยังไอ้นี่กันอยู่เลย เดี๋ยวจะหันกล้องไปให้ดูรถ วิ่งให้เต็มเลย9 โมง 10 โมงก็ยังรถยังเยอะอยู่เลยนะ ตอนนี้ถนนยังไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จ ใกล้ละ เพราะมันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะ แต่ตอนเย็นน่ะติด เย็นวันศุกร์เลยอย่าได้มากันเยอะอยู่ <laughs> ติดตึกเลย เดี๋ยวใกล้ถึงร้านดอกไม้แล้วนะดูเขามีขายของนะสวยๆเห็นไหม ดอกบัวสวยๆ เนี่ยเขาจะขายดอกไม้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าผมหันกล้องมาเนี่ย ยังไลฟ์สด ในเพจไม่ได้ เอาสดของวันนี้แล้วกัน FC เราน่ารักอยู่แล้ว เนี่ยสวยงามดอกไม้สวยงาม ต้องหน้าหนาว หน้าหนาวผมจะมาเดินตรงนี้บ่อยๆสวย เนี่ยสวย สวยไหม กว่าจะถึงก็เหงื่อเอาเรื่องเหมือนกันเหงื่อท่วม <laughs> แต่ก็ดีออกกำลังกายย่อยข้าวไป เดี๋ยวจะไปนั่งตอบ คอมเมนต์กัน นี่จะล่อเข้าไป300แล้ว คอมเมนต์ของเก่าอีก500โอ้ยเนาะ ใจเย็นเด้อหมู่เจ้าใจเย็นเด้อตอบไปทุกคนนะครับ ตอบไปทุกคน รอคอมเมนต์เดียว น้องพันธ์วรการ <laughs> ไปแอดขอเขา เต็มเขาไม่ให้ <laughs> นักร้องขวัญใจ ใครดูตรงนี้ก็ ส่งไปถึงน้องพันธุ์ด้วยเด้ออย่างนี้ <laughs> ชอบเพลงน้องพันธุ์ กลับตกกลับ เดี๋ยวเลยทุ่งดอกไม้นี้ไปก็เดี๋ยว ผมปิดก่อนนะ นี่สวยสวยงามไหมเดินช้าๆสวย โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟทีเดียวเลย ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย